สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MookNaphat นะคะ ตอนนี้มุกอยู่ที่ไต้หวันมาเกือบจะ 2 ปีแล้วนะคะ ยังไม่ได้กลับไทยเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะยังไม่ได้รีวิวคณะที่ตัวเองมาเรียนป.โทที่นี่เลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยวิดีโอช่วงนี้มีแต่แบบไปเที่ยวกินอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะ ก็เลยอ่ะคลิปนี้นะคะก็จะแบบมีสาระและครั้งนี้นะคะจะพาทัวร์คณะ IMBA นะคะ มหาลัยเฉิงกง University นะคะ National เฉิงกง University หรือเฉิงต้านะคะที่ไถหนานนะ ซึ่งเป็นมอดังของไต้หวันเลย ปีปีหนึ่งอะไรเงี้ย เทอมหนึ่งน่ะ คนไทยมาเรียนที่ มอนี้เยอะนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาดูคณะ IMBA มอ NCKU นะคะ ที่เป็นที่ยอดฮิตของคนไทยว่าจะเป็นยังไง มีตึกไหนบ้าง ใช้ตึกไหนบ้าง ห้องเรียนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้จะเป็นรูปปั้นที่อยู่ใจกลางแคมปัสนี้นะคะ เหมือนเป็น คือเขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อนะว่าถ้าใครยังไม่จบอะอย่าลอดตรงกลาง เพราะว่าเหมือนแบบจะไม่จบนะคะ จะเรียนไม่จบถ้าลอดนะ ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถจักรยาน เขาให้จอดภายในเส้นสีขาวนะ ห้ามเกิน ถ้าเกินอ่ะจะมีคุณป้ามาติดสติกเกอร์เลย เพื่อนโดนไปหลายคนแล้วเอาตรง ตาดา นี่ค่ะ College of Management นะคะ นี่ก็คือตึกที่ส่วนใหญ่มุกมาเรียน นี่เขาบอกว่าได้ AACSB นะคะ Certificate ตัวนี้ ซึ่งรองรับแบบ Management อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ก็คือถ้าใครแบบจะมาเรียนอะไรเงี้ย ดู Certificate ตัวนี้ไว้ อ่ะ มีรูปปั้นอีกหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ตอนกลางคืนอะน่ากลัวมาก เพราะว่ามืด นี่คือ College of Management นะคะ แล้วนี่ก็คือคณะที่มุกเรียน ปกติถ้าเป็นช่วงปกตินะ ไม่มีโควิด ประตูนี้จะเปิดนะคะ เราต้องมาเข้าประตูข้างค่ะ ประตูข้างก็คือจะล็อกอย่างนี้นะ ซึ่งใช้บัตรนักศึกษานะคะ ติดประตูก็จะเปิดอย่างนี้ นี่ป้ายใหญ่เลย College of Management นะคะ ของมุกนะคะ IMBA เนี่ย เราจะใช้อยู่ตึกเนี้ยอยู่ 2 ห้อง ซึ่งก็คือชั้นบนนะคะ พอเรามาถึงชั้นนี้แล้วอะเราเข้ามาแล้วอะเห็นป้ายเนี่ยขึ้นชั้นบนเลยนะคะ วิวจ้า เช็ดกระจกหน่อยนิดนึง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปต่างๆนะคะ แต่ไม่ใช่คณะมุกนะ เป็นแบบหลายๆคณะนะ conference ต่างๆ ก็จะมีติดรูปไว้ ถึงแล้วชาดา นี่คือห้องเรียนเรานะคะ ตอนนี้เขา renovate ใหม่เป็นประตูแบบนี้นะทุกคน เก๋มาก อันนี้คือห้อง 62201 นะคะ อันนี้ 62203 นะ คือก่อนหน้านี้มันจะเป็นประตูเหล็กค่ะทุกคน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ แล้วหน้าห้องนะคะ ก็จะมีที่กดน้ำแบบนี้เลย เราก็แค่เอาขวดน้ำมาเติมนะ อันนี้เป็นมีน้ำร้อนสีแดง น้ำเย็น แล้วก็ใช่น้ำอุ่นนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูว่าข้างในห้องจะเป็นยังไงนะ ห้องนี้จะเป็นห้องเรียนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เราจะได้เรียนห้องนี้กันนะคะ ประมาณนี้ คอมพิวเตอร์ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้ใช้นะคะ เมื่อก่อนอาจจะใช้ได้แต่ตอนนี้คือไม่ได้ใช้กัน ส่วนใหญ่ก็จะเอาคอมกันมาเองมากกว่านะคะ
You have to read more. So I covered the material to let most of the students without this background to get familiar with this, and they can move on to they want to study or advanced study. Right? So, and then we also will cover.
คนเยอะปะ มีใครอยู่ อันนี้เป็นห้องนั่งพักนะคะ
Point is very important again, so that I want to emphasize. And so let's forget about any exams and quizzes only for tonight, all right?
นี่นะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ ถัดจากชั้นบนที่เราเรียนห้องเรียนเนาะ ก็จะลงมาชั้นล่างนะคะ นี่ พอมาชั้นล่างเนี่ย ก็จะเจอห้องน้ำทางด้านขวามือ ส่วนใหญ่ก็จะมาเข้าห้องน้ำตรงนั้น สุดทางเลี้ยวซ้ายนะคะ จะเป็นห้องน้ำ แต่เราเลี้ยวมา อันนี้จะมี EMBA กับ AMBA นะ มุกจะพาทุกคนไปดูห้อง Research Room ของ IMBA กันนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะต้องมีบัตรนะ แต่ถ้ามีคนเปิดแล้วเขาก็จะไม่ล็อกประตูเห็นปะนี่มีห้องข้างในด้วยนะคะ ก็จะเข้ามานั่งได้เหมือนกัน 3 ห้องตรงนี้นั่งได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ RR Room หรือ Research Room นะคะ ได้เปลี่ยนแล้วนะ ไม่ใช่เป็นห้องเดิมที่หลายๆคนเห็นหรือที่มุกอัดคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะจำได้ไหมห้องนี้นะคะ จะถูกย้ายแล้วไปเป็นอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู RR Room ห้องใหม่กัน ซึ่ง RR Room ห้องใหม่นะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 ห้องย่อยนะทุกคน ก็คือจะมีห้อง Research Room ห้องเล็กนะคะ เป็นห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ย2ห้อง กับห้องใหญ่อะเป็นห้องแบบเหมือนมานั่งทำงานทั่วไปประชุม discuss อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆห้องเก่านะคะ นี่นะคะ จะมาอีกฝั่งตรงข้ามเลยทุกคน เดี๋ยวพาไปดูห้องเล็กก่อนนะคะ นี่ 62x13 นะคะ Research Room เห็นป่ะทุกคน นี่นะคะ สตาร์ทเป็น Research Room ตัวนี้ 6x 62x12 แล้วก็ 62x13 และเราก็ต้อง tap บัตรก่อนนะทุกคน เป็นบัตรนักเรียนนะคะ เราถึงจะเข้าได้ นี่จะเป็นห้องเล็กๆแบบนี้ เป็น discussion room นะทุกคน เหมือนห้องมาประชุมห้องเล็กๆอย่างนี้นะ แล้วก็เปิดแอร์อะไรตรงนี้นะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นห้อง 62x13 นะ ก็จะเป็นห้อง research room เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเป็นยังไง เหมือนกันเลยค่ะ ก็จะเป็นห้องเล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็มีกระดานอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ เลิศเนาะทุกคน ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ เดินออกมานะ ก็จะเป็น 62x15 นะคะ ติดบัตรเหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้จะเป็นห้องแบบห้องทั่วไปไม่ได้เป็นประชุมที่ต้องใช้ความเงียบหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มีโซฟา มีทีวี เป็นห้องพักผ่อนได้นะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็น 62x16 ก็คือเข้าไปอีก ก็จะเป็นแบบนี้เลยจริงๆแล้วอะรู้สึกว่าการแบ่งอย่างเงี้ยมุกรู้สึกว่าห้องมันดูเล็กกว่าเดิม แต่ว่ามันดูเป็นสัดเป็นส่วนมากกว่า อันเนี้ยมันก็จะมีห้องของตัวเอง ถ้าคุณอยากจะแบบประชุมงานกลุ่มที่ต้องการความแบบเงียบสงบเฉพาะกลุ่มชั้นเท่านั้นอะไรเงี้ย ก็จองห้องเล็ก2ห้องนั้นได้ หรือถ้าอยากจะแบบมานั่งชิลกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มาห้องใหญ่ห้องนี้2ห้องนี้ได้นะคะถัดไปนะคะ มูจะพาไปดูอีกตึกหนึ่งซึ่งเป็นตึกสำนักงาน ซึ่งที่เจ้าหน้าที่ IMBA นะคะ หรืออาจารย์นะ พักอยู่ตรงนั้นนะคะ ทาดาตึกนี้นะคะ หยุนผิงนะ นักเรียนทุกคนควรจะรู้ เพราะว่ามันเป็นตึกที่แบบรวมทั้ง Cashier Division หรือ OIA หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งติดต่อแบบเอกสารต่างๆ ทั้งเรื่องการแบบยื่นเอกสาร ยื่นทุนอะไรอย่างงี้นะคะ เราต้องมาติดต่อที่ตึกนี้นะ เป็นตึกรวม หยุนผิง ใต้ตึกก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะ ตรงนี้ ซึ่งหยุนผิงอ่ะจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายทางนี้กับฝั่งขวา อันนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมีอะไรบ้าง เขาจะเรียกว่าฝั่ง West นะคะนะส่วนใหญ่อะก็จะเป็นออฟฟิศต่างๆนะคะ ตามที่เห็น IMBA ไปฝั่งขวาค่ะ <laughs> ทุกคน อันนี้ฝั่ง East นะคะ ฝั่ง East จะมีประมาณนี้ วิวสวยไหมทุกคน ที่นี่เน้นธรรมชาติมากนะคะ ต้นไม้สูงใหญ่เป็นมอเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ เราก็จะเจอกับลิฟต์นะคะ IMBA เห็นไหมทุกคน อาจจะไม่ชัดตรงนี้ชั้น 8 นะคะ ว้าว แดดดีมาก พอมาถึงอ่ะ ก็จะมี2ปีกเช่นเคยทุกคน ปีกฝั่งซ้ายจะเป็นของ division อื่นนะคะ ปีกฝั่งขวาเท่านั้นแหละ นี่นะคะ กัวจี้จิงอิงกวนหลี่นะคะ มันก็คือ Institute of International Management นะคะ ป้ายสวยงาม ปึ๊บ เลี้ยวเลยจ้า สิ่งแรกที่จะเจอคือห้องน้ำชายจ้า อย่าไปสนใจ ตู้กดน้ำนะคะ เข้ามานะคะ ก็จะเจอที่สแกนนะ อันเนี้ยเราก็สแกนบัตรนักศึกษาเราก็ได้ นี่ก็เหมือนจะเช็คชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนไม่มีบัตรนักศึกษานะ ก็เขียนเอา ฟึบเห็นไหม IIMBA เข้ามานะคะ ก็จะเจอบอร์ดประชาสัมพันธ์ต่างๆ มีงานอะไรบ้าง มี conference อะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ มี Professor จางนะคะ เป็น Director นะ Professor Victor Professor หยาง Professor ซานะสองท่านนี้จะสอน Finance นะคะ Professor Wendy นะคะ จะสอนพวก Organization ต่างๆ เทคโนโลยีอะไรอย่างนี้นะ Professor หวางนะคะ ไป Marketing นะ Professor จาง สอนเกี่ยวกับ Entrepreneur นะ ถัดมาจะเป็นห้องนี้นะคะ เห็นแสงสว่างปึ๊บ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 จะเป็นห้องเวลาใครมาติดต่อสอบถามหรืออะไรอย่างเงี้ย ติดต่อห้องนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นเด็กป.โทเนี่ยแหละมานั่งนะคะ นี่นะคะ Office Hour สวัสดีค่ะ และสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือเรียกว่า OA Office Assistant นะคะ เป็นห้องที่เอาไว้สำหรับคนที่จะมาพบอาจารย์ หรือคนที่จะมีmeeting แต่ยังไม่ถึงเวลาและไม่มีที่รอจะมานั่งห้องนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญของห้องนี้นะ ก็คือเป็นห้องเก็บ thesis จ้า นี่ thesis ทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยยาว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 ไป นี่ข้างบนด้วย ดูสิ รายชื่ออาจารย์นะคะ แบ่งเป็นโค้ดเนาะ ก็คือถ้าทำ thesis จบแล้ว defense เสร็จแล้ว เราต้องปริ้นมาวางเล่มไว้ที่นี่นะ thesis นะคะ ถ้าสมมติว่าใครจะมายืมอะไรอย่างเงี้ย ก็ยืมได้ ก็คือหยิบไปแล้วก็ไปเซ็นขอยืมนะ ประมาณนี้
และนี่นะคะก็เป็นห้องออฟฟิศของคณะ IMBA ซึ่งเราจะทำ
กลัวแบบว่าเดี๋ยวเขา
OA เนี่ยเราก็ต้องตอกบัตรเข้างานก่อนนะทุกคน นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศในห้องออฟฟิศเนาะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ในห้องด้วยนะคะ แล้วก็โซนนี้เนี่ยจะเป็นเอกสารต่างๆ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ ในห้องนะคะก็จะมีคอมให้สำหรับปริ้นงานด้วย โดยที่เราจะต้องเสียเงินด้วยนะคะ อย่างเช่นปริ้นหนึ่งแผ่นเนี่ย2 บาท แล้วก็ใส่ลงกระปุกนี้นะ
แล้วก็บอกชื่อ
และการทำ OA เนี่ยเราก็ต้องเอาป้ายชื่อของเรามาแปะด้วยนะคะ ว่าเออเราวันนี้นะ ส่วนนี้ก็ห้อง director ค่ะ
ถัดมานะคะเป็นห้องเรียน 27803 นะคะ อยู่ติดกับออฟฟิศเลย
Hello. Your cabinet is here, right?
ตอนนี้เรากำลังเล่นเกมกันนะคะ ก็คือเหมือนการใบ้คำโดยที่เราไม่สามารถบอกคำนั้นๆได้เรามุกอะเป็นคนสุดท้ายที่ต้องวาดรูปว่าคนแรกอะบอกอะไรมา นั่นคือกลุ่มมุกนะคะ อยู่กัน3คน
It crossed the triangle. It crossed. I wish I told you on the right side.
Really? Because like the message from the receiver is like cross of the <laughs> rectangle. ถัดมานะคะ ตรงเนี้ยมันก็จะมีห้องข้างในใช่ไหม ห้องเนี้ยจะเป็นห้องเหมือนประชุมเล็กๆนะคะสำหรับ professor นะ ข้างในประมาณนี้นะทุกคน อันนี้เป็นห้อง lab นะคะ ของแต่ละอาจารย์นะ อันนี้ lab professor ซานะนะ เป็นเกี่ยวกับ finance อันนี้ห้อง professor Victor นะคะ อันนี้เป็นห้อง lab marketing
ถ่ายได้เพราะความสวยแล้วเธอฉันกินข้าวอยู่นะ อันนี้นะคะ lab Marketing Professor เทียนหวังค่ะสวยมาก นี่น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เด็กปอเอกนะคะ <laughs> พี่นุกค่ะ
ถัดมานะคะ ผ่านตรงนี้ไปจะเป็นห้องพักอาจารย์นะ อันนี้ห้อง Professor เทียนหวังนะคะ อันนี้ห้อง Professor จาง Director นะคะ อยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นห้อง lab ของเด็กปอเอกนะคะ นี่เขาก็จะทำงานกันในนี้ อันนี้ห้อง Finance Lab อีกอันหนึงก็จะเป็นห้อง Professor หยางนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องเด็กปอเอกเหมือนกันนะคะ Research Room Research Assistant นะคะ ไม่รู้หรอก อันนี้จะเป็นห้องของคุณลัชนะคะ ซึ่งเป็นเด็กปอเอกของ Professor Ed เมื่อก่อน อันนี้จะเป็นห้องแลบของเด็กปอเอก Professor Ed นะคะ จะประมาณนี้ นี่คุณลัชนะคะ อันนี้ก็ Professor Wendy อยู่ตรงนี้นะคะ Professor ยูยูจางนะคะ อันนี้ Professor มุกเอง จางยูยูนะคะ นี่ห้องพักอาจารย์จะเป็นอย่างนี้นะ พี่มีโซฟาด้วยนะจ๊ะ มีทีวีด้วย
เด็กปอเอกของเรา <laughs> นี่นะ
ข้างในต่อมา faculty room นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเด็กปอเอกของ Professor Victor นะ Professor Sana จะอยู่ห้องนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้อง lab ใหม่นะคะ
Hi, what are you doing?
Rock อันนี้นะคะ lab Professor Wendy กับ Professor Alex นะ
ใช่ครับใช่ใช่
อุปกรณ์ยังไม่ค่อยเยอะมาก จะมีไวท์บอร์ดนะ แล้วก็มีปรินเตอร์นะคะ แต่ที่วางแผนไว้ว่าคืออันเนี้ยจะมีแบบทีวีติดไว้อะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคน เนี่ยเขาก็จะมานั่งกินข้าวทำงานกันอย่างนี้นะคะ
ทีวีไล 了
ทีวีไหลละ ทีวีมาแล้วนะคะทุกคน
Thank you, Professor. Thank you, Professor. 谢谢你。
Next time, give us PS5.
พอออกมาก็จะเจอโซฟาแล้วก็โต๊ะก็น่าจะมาวางไว้เฉยๆนะทุกคน อ่ะ เดินต่อไปอีกนิด ก็ทางตันละค่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน แค่นี้ ถ้าใครจะมาพบอาจารย์เป็นการส่วนตัว ก็คือหาตามห้องตรงนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่อาจารย์จะอยู่ชั้นนี้ จะอยู่ที่ตึกนี้นะคะ แล้วพอมีการเรียนการสอนเขาค่อยเดินไปอีกตึกหนึ่งทุกคนนี่นะคะก็เป็นคลิปแนะนำคณะ IMBA นะคะที่ NCKU นะ ว่าเป็นยังไงมีตึกไหนบ้างที่เราใช้กันนะคะแล้วเวลาจะติดต่ออะไรต้องไปห้องไหน จะหาอาจารย์ต้องไปที่ตึกไหนนะคะ ห้องเรียนหรืออะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้คร่าวๆนะคะ อันเนี้ยก็คือเหมือนการแนะนำสำหรับคนไทยที่กำลังจะมาเรียนที่คณะนี้นะคะมอนี้ด้วยนะ ก็หาสาระนิดนึง อันเนี้ยออดเลิกเรียน
เริ่มเรียนแล้วจ้าอะไรอย่างนี้นะคะ
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมาทำ course evaluation กัน เพราะว่าจบเทอมนะคะ เราจะต้องมีการประเมินการเรียนการสอนนะคะ ของอาจารย์แล้วก็ของวิชาเรียนนะทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีถามว่า ผู้สอนเตรียมการสอนเป็นยังไงบ้าง นู่นนี่นั่นนะคะ มีความรับผิดชอบแค่ไหน อ่ะ เราก็ประเมินกันไปว่า เห็นด้วยไหม เห็นด้วยมาก เห็นด้วยน้อยลงมาลงมาลงมาจนไม่เห็นด้วยนะคะ ประมาณนั้น